สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เฮ้ยผมก็ไม่น่าใจเย็นเลยว่ะเฮ้ยให้ตายเถอะถ้าเดินเร็วกว่านี้ผมก็น่าจะได้คิวแล้วครับ อะไรเพื่อนอะไรเพื่อน ขวามือครับ ซ้ายมือผม โอ้โหโดนระเบิดซะก่อน โอ้โห เรียบร้อย my friend เฮ้ย เฮ้ย หลังผม ซ้ายมือครับ ฮะ เฮ้ย โอ้โหกระสุนหมดเฉยเลย เกือบแล้วไอ้โบ๊ท ขวาครับ เรียบร้อยไปเพื่อน โกดังครับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว sniper ตายยังเนี่ย สอง kill ไปครับ อ้าวเรียบร้อยเลยเรา โอ้โห ตายไปเพื่อน เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เองยิงใครซ้ายมือผมโกดังมีครับ โอ้โหเกือบแล้วว่ะ ตายต่อไปครับ โอ้โหแหลกขึ้นมาเฉยเลย อยู่ในอีกขวามือ โอ้โหเขายิงโดนหัวผมอ่ะทุกคน โอ้ โอ้โหเข้าหัวไปดิ ล้มเฉยเลยเรา โอ้โหโดนพกเป่าด้วย เกือบแล้วผมเกือบแล้วท่านผู้ชม อ่ะได้ระเบิดฟรีครับ โอเคจบ หายไปหนึ่งครับ เอ็งคิดที่จะยิงกับผมเหรอเพื่อน ระเบิดมาครับ เอ้าเวรกรรมเขาไม่ตายเฉยเลย ผมว่าถ้าผมเล่นอยู่แต่ฐานนะผมไม่ค่อยคุ้มไว้ท่านผู้ชมเดินบุกไปเลยครับ
Okay.
ถ้าบุกยิงเนี่ยมันน่าจะง่ายกว่าเยอะเลย โอ้โห ให้ตายเถอะไอ้โบ๊ทเองยิงอะไรของเองวะเนี่ย หายไปหนึ่งครับ หายไปสองครับ ขวามือผมมีครับ ตายต่อไปครับ ออกไม่เอ่ยอุ๊ยแสงมาโอเคผมไม่โดน ข้างหน้าผมมีท่านผู้ชมเสียงเท้าเขาออกอยู่ครับ ก็ไม่ต้องเล่นไปครับ เอาเหลือคนเดียวแล้วนี่หว่า เรียบร้อยไปดิเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เรียบร้อยครับคนเดียวเก็บไปเลยหกคิว มาแล้ว หายไปอีกหนึ่งครับ หายเพิ่มไปครับ เจออีกหนึ่งครับ โอ้โหจังหวะผม จังหวะผมกระโดดไปเมื่อกี้ไม่สวยเลยอ่ะท่านผู้ชม โอ้โหโมงนั่นนั่นโมงเหรอครับน่ะ หายไปหนึ่งครับ โอ้โหปาระเบิดดีจังเลยวะเนี่ย
อ้าวงงงสิควาย
เมื่อกี้นี้สะพานเขาอยู่กันเยอะมากครับท่านผู้ชมรอบนี้ผมเข้าสั้นเลยครับ ไปวัดความคมกับคนอ้าวเขาข้ามไปหนึ่งคนนะ หายไปหนึ่งครับ เออคนมองยังไม่ตายครับท่านผู้ชมผมมายิงเขาก่อนเลย ก็ตายไปดิเพื่อนอุ้ยเกือบตกน้ำตายแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยจังหวะผมได้อยู่อะครับ อ้าว โอ้โหสองคิวไปเลยครับท่านผู้ชม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รอบนี้ผมจะตัดสะพานไวแบบเดิมเลยครับ แสงไปแล้วสองลูกเจอหนึ่งคนครับ หายไปหนึ่ง โอ้โหเกือบตายโบ๊ท มือไม่นิ่งเลยครับเมื่อกี้นี้ ซ้ายมือครับ เหมือนเมื่อกี้ได้ยินเสียงข้างหลังนะ โอเคตายครับ โอ้ว่าแล้ว สวยเลยเพื่อน ผมน่าจะรอดแล้วครับท่านผู้ชม เยี่ยมครับ รอบนี้ผมตัดยาวไวเลยครับท่านผู้ชม โอ้โดน sniper ยิงอีก หายไปหนึ่งครับ ตายไปครับ โอเคเขาเจ็บแล้วครับ โอ้โหผมได้แค่สองเอ้ยได้แค่หนึ่งคิว เมื่อกี้นี้ถ้าเกิดผมปาแสงเข้าไปก่อนหรือว่าผมยิงได้ดีๆเนี่ยผมน่าจะได้ประมาณสามคิวเลยนะครับน่ะ เดินออก โอเคหายไปหนึ่งครับ โอ้โหเลือดเหลือแปดสิบสามก็ถือว่าได้อยู่ท่านผู้ชม หายไปหนึ่งครับ ว้าวได้มาสองคิวแล้วอีกห้าคิวครับ สองคิวครับ เจ็บมากครับ ตายไปดิเพื่อน ขวามือครับ โอ้โหเวรกรรม โอเคผมยิงได้สักทีหนึ่งครับ แม่มันต้องให้ของขึ้นไอ้บ้าเอ้ย ซ้ายมือผมมีครับ เอ็งจะไปยิงเพื่อนใคร หายไปหนึ่งครับยังมีอีกหนึ่งคนท่านผู้ชม ซ้ายมือผมเลยครับ ตายต่อไปครับ ตายเพิ่มไปครับ
ชัยชนะ
ผมขอเพิ่มอีกเจ็ดคิวก่อนท่านผู้ชม หายไปหนึ่งครับ หายไปสองครับ โอ้โหเอาผมได้มาสามคิวเหรอวะเนี่ย เจ็บหนึ่ง ตายไปครับ ยาวครับท่านผู้ชม โอ้ยแสง เรียบร้อยเขาตาย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ถ้ายิงถึงห้าสิบคิวผมก็เอาเพื่อนบอกแค่นี้เลย <laughs> ถ้าถึงนะครับ อ่าเดินตัดมาได้เลยผมปาระเบิดทิ้งไว้แล้ว โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ภารกิจล้มเหลว
ผมยิงลมอ่ะ โอ้โหอีกคิวเดียวท่านผู้ชมครบสี่สิบคิว มาดิวะเฮ้ย โอเคเขาเริ่มแห่ยาวครับ โอ้สองคิวไปดิเพื่อน สั้นครับ โอเคหัวแตกไปดิ เหลืออยู่หนึ่งคนแล้วครับ ตายต่อไปครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเก็บกันหมดเพื่อนผมขอก่อน อ้าวเวรกรรม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เป็นยังไงบ้างครับผมกับเจ้าปืน FN Platinum สำหรับคลิปในครั้งนี้เนี่ยผมก็รู้สึกชื่นใจแล้วนะครับเพราะว่าผมเนี่ยบรรลุเป้าหมายที่ตัวเองตั้งเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับไม่มีอะไรที่จะรู้สึกดีไปมากกว่านี้แล้วนะท่านผู้ชมล่ะครับคิดยังไงกับคลิปนี้กันบ้างคอมเมนต์บอกผมข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับเอาล่ะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ